ธัญญ่าพยากรณ์รู้ก่อนรวยก่อนดวงคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหก ค่ะ มาเริ่มเรื่องงานเลยค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณจะต้องเคลียร์งานแล้วรีบดำเนินการต่อทันที อย่าพลัดวันประกันพรุ่ง เพราะอาจจะมีปัญหาหรืองานเสียหายเกิดขึ้นได้ งานที่ทำหรือเคยเตรียมไปแล้วและทิ้งช่วงไป ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องเข้าไปดำเนินการต่อให้เสร็จค่ะ ในช่วงนี้ถ้ามีงานหรือสัญญาอะไรเข้ามา ซึ่งมีข้อตกลง ต้องดูรายละเอียดให้รอบคอบ ต้องเจรจาต่อรอง อย่าไว้ใจใครมาก อย่าใช้อารมณ์ ให้ใช้สติในการตัดสินใจ ต้องใช้ไหวพริบ เพราะอาจจะมีการซ่อนเงื่อนไขรายละเอียดที่ทำให้เราเสียเปรียบหรือเสียหายได้ ให้ระวังอันตรายจากคนรอบข้าง อันตรายจากงานหรือสิ่งของอุปกรณ์ในที่ทำงาน ถ้าหางานใหม่อาจจะได้เป็นงานชั่วคราวหรือระยะสั้น งานกลางแจ้ง งานที่เกี่ยวกับกีฬา แนะนำให้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ บริจาคเงินหรือสิ่งของที่เป็นผู้อุปกรณ์กีฬาให้กับมูลนิธิเด็กเพื่อเสริมดวงในเรื่องงานค่ะ เรื่องการเงินค่ะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนมุ่งมั่น แต่บางครั้งก็โฟกัสบางจุดมากไปจนลืมมองระหว่างทาง ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอสถานการณ์บีบบังคับ ฝืนใจให้ทำในสิ่งที่ไม่ได้อยากทำ มีคนไม่หวังดีทำให้การเงินเกิดปัญหาขึ้น ในช่วงนี้จะมีเรื่องที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมาก อาจจะเพราะใช้จ่ายตามใจหรือกำลังป่วย หรือทำงานหนักจนสุขภาพเสียล้มป่วย หรือเกิดอุบัติเหตุจากของมีคมต้องใช้เงินค่ารักษาจำนวนมากและต่อเนื่อง เมื่อมีปัญหาให้คุณอดทนอดกลั้น ใช้สติความสุขุมรอบคอบ ต้องใช้เวลาให้ปัญหาผ่านพ้นไปก่อน เพราะว่าอาจจะมีปัญหาที่เราไม่สามารถควบคุมปัญหานั้นได้ รอจังหวะที่เหมาะสมจะมีคนมาช่วยเหลือประคับประคอง แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ไปก่อน เป็นช่วงที่ต้องรอคอยอย่างมีปัญหาติดขัดยังทำอะไรไม่สะดวก หรืออาจมีปัญหาเพราะเล่นหรือติดการพนัน ให้เลิกเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้ปัญหาการเงินเข้าขั้นวิกฤตได้ค่ะ เลิกได้เลิกนะคะ แนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิ ถ้ามีเวลาก็ควรไปถือศีลปฏิบัติธรรมเพื่อเสริมดวงในเรื่องการเงินค่ะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีอาการปวดหลังปวดหัวที่เกิดจากความเครียด เพราะมีเรื่องที่ค้างคาใจอยากจะเคลียร์แต่ก็ไม่กล้าถาม คุณต้องเปิดใจแล้วเคลียร์กันนะคะ จะได้ไม่เก็บมาคิดมากหรือคิดไปเองค่ะ ในช่วงนี้ให้ระวังโรคทางสายตา ปวดข้อมือ ปวดเอว ระวังการแสดงอารมณ์รุนแรงหรือการแสดงออกอย่างรุนแรง ก้าวร้าวดุดันทำอะไรสุดโต่งขาดสติ เพราะจะมีความเสียหายเกิดขึ้นค่ะ แนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธิเพื่อเสริมดวงในเรื่องสุขภาพค่ะ ความรักช่วงนี้ได้ไพ่สามใบนี้นะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณรู้สึกเบื่อหน่ายวุ่นวายกับความรัก อยากจะพัก อยากจะออกเที่ยว ไม่อยากสนใจคนรอบข้าง ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกับคู่รักบ้าง ต้องใช้เหตุผล ต้องอดทน อย่าใช้อารมณ์ ควรมีสติตลอดเวลา คุณต้องดูแล สนใจ เข้าใจและเอาใจใส่กับคนรักให้มากๆค่ะ ให้คุณหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิ เพราะความรักจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปทำบุญเพื่อเสริมดวงให้ชีวิตและเพิ่มบุญบารมีของคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ